สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีธนูประจำวันที่ 16 ถึง 22 พฤษภาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวธนูนะคะ จะมองโลกในความเป็นจริงนะคะ ไม่ใช่คนที่เพ้อฝันมากมายนะคะ มีความมั่นคงสมบูรณ์ในตัวเอง สัปดาห์นี้เรื่องของการทำงานนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีจิตใจดี ใช้เรื่องของความอ่อนโยน ความเมตตานะคะ ดึงดูดให้คนที่มาอยู่ใกล้นะคะ มีความอบอุ่น คุณเองก็พร้อมที่จะช่วยเหลือให้คำปรึกษาหรือว่าใช้ความสามารถนะคะ ดูแลตัวเองแล้วก็บริวารลูกน้องได้ดีทีเดียว เรื่องของการงานนะคะ มีเกณฑ์ได้มุมมอง หรือว่าเกิดไอเดียใหม่ๆนะคะ คุณเองจะสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะ การเงินก็จะดึงดูดนะคะ เข้ามาสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ให้โชคเรื่องการเงินสำหรับชาวธนูนะคะ ใครที่เป็นเพศหญิงนะคะ ก็จะมีโอกาสทำงานหลายด้านหลายทางนะคะ สร้างเงินสร้างทองให้คุณได้ง่าย หรืออาจจะมีโชคจากเพศหญิงนะคะ ญาติผู้ใหญ่หรือเจ้านายผู้ใหญ่นะคะ ถ้าไปพูดไปจาไปเคลียร์ในช่วงนี้ก็จะดึงดูดเรื่องของโอกาสการเงินการทองเข้ามานะคะ สุขภาพช่วงนี้นะคะ พูดเรื่องเงินเงินทองทองแล้วอาจจะเครียดได้ง่ายนะคะ ก็เป็นช่วงที่เหมาะกับการปล่อยวางนะคะ หาเวลาพักผ่อนจิตใจอยู่กับธรรมชาติ ดูแลตัวเองเรื่องของอาหารเรื่องของสุขภาพมากขึ้นนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้มีเกณฑ์พบคู่ค่อนข้างสูงนะคะ คุณจะมีออร่าที่น่าหลงไหลนะคะ อาจจะมีคนมาแอบปลื้มแอบเล็งได้ ท่านที่มีคู่แล้วสัปดาห์นี้นะคะ ความรักอุดมสมบูรณ์นะคะ มีเกณฑ์ลงทุนร่วมกัน หรือว่าใช้จ่ายวางแผนเรื่องการเงินสำคัญสำคัญร่วมกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ